โอเคครับก็สวัสดีด้วยนะครับสสมาชิกเอ่อ World of Tank Channel ฮะ World of Tank TH ของเรานะครับ ก็ วันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างทีม The Shooter นะฮะเจอกับทีม POSIEDON นะครับ ก็เป็นอีกอันนี้เป็นจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับทีม POSIEDON นะฮะก็ สี่เกมนะครับที่ผ่านมาชนะรวดเลยครับสี่เกมติดเลยนะครับ ก็ตอนนี้เก็บไปแล้ว สี่ แต้มแน่นอนครับ เข้ารอบ final แล้วแน่นอนเลยนะครับ ก็ส่วน Shooter วันนี้ก็ อ่าขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกากับอีก ยี่สิบเอ็ด นาทีโดยประมาณฮะก็ ให้ทั้งสองทีมนะครับ จอยเข้าห้องเอ่อ World of เอ่อขออภัยใช้ห้องนัดซุย underscore ด้วยนะครับ เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ทีม Poseidon จะเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ แล้วก็ส่วนทีม Shooter จะเป็นฝ่ายรุกนะฮะก็ เดี๋ยวตอนนี้รอ Shooter กันก่อนแล้วกันนะครับคราวนี้เวลาแปด เอ่อสองทุ่มกับอีกยี่สิบนาทีนะฮะ ก็ทีม Poseidon นะฮะมีเดอะมอสเป็นหัวหน้าทีมนะฮะแล้วก็ยิ้มครับผม แล้วก็ไกรเคจอนครับผมจากนั้นก็ไกรมาศฮะแล้วก็นั่นแหละครับ มิลเลียนมิลเลียนจ็อบครับก็สวัสดีอีกครั้งนึงนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ทุกคนที่ชมผ่านอ่า channel YouTube อ่า World of Tanks TH ของเรานะครับ ก็ ฝากกิจกรรมกันหน่อยนะกันนะฮะสำหรับวันที่ สิบสี่ จะถึงแล้วนะฮะอีก สอง วันเองนะฮะก็จะมีกิจกรรม World of Tanks ไม่ใช่ครับ เป็นกิจกรรม Wargaming Gathering Cafe นะฮะในงานก็จะมีกิจกรรมมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเพนบอลนะฮะพายเรือแล้วก็ยิงเป้าบินด้วยนะครับ ก็ทุกคนที่เข้าร่วมงานนะครับ รับไปเลยครับ แปดร้อย โกนะฮะจากทาง World of Tanks นะครับ แล้วก็ สำหรับ ทีมที่ชนะเลิศนะฮะเข้าไปก็จะเป็นเหมือนกีฬาสีครับ เข้าไปก็แบ่งทีมกันนะครับ ก็สุ่มเอานะ ไม่ใช่เข้าไปแล้วจับไปเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาก็บอกว่าผมอยู่อยู่อยากอยู่กับเพื่อนไม่ได้นะ ต้องไปสุ่มกันนะฮะแล้วก็ มาจับทีมแข่งกันนะครับ ก็ที่หนึ่งรับไปเลยนะครับ มีคะแนนสูงสุดรับไปเลยนะฮะเป็น สามพัน โก ทุกคนในทีม ยี่สิบ ยี่สิบ คนนะครับทีมละ ยี่สิบ คน แจกไปเลยคนละ สามพัน โกสำหรับคนที่ ได้คะแนนที่สำหรับทีมที่มีคะแนนเป็นที่หนึ่งนะครับ ก็มีอะไรบ้างเพนบอลยิงกันนะฮะก็ คนอ่ายิงหนึ่งยิงหนึ่งคนได้หนึ่งแต้ม ถ้าเกิดไปแคบฐานหรือว่าไป สั่นกระดิ่งนะครับ ที่ฐานของคู่ต่อสู้ได้ได้ไปเลยสิบคะแนนนะฮะก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นพายเรืออันนี้ก็เดี๋ยวเซอร์ไพรส์หน้างานนะครับว่ากิจกรรมจะเป็นยังไง แล้วก็ยิงเป้าบิน อันนี้ทีมละสิบคนนะฮะก็ยิง มีเป้าบินให้ยี่สิบเป้า ถ้าเกิดยิงโดนยี่สิบเป้าก็ได้ยี่สิบคะแนนฮะยิงโดนเป้าและคะแนนนั่นเองนะครับ ก็เจอกันได้ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ มีพริตตี้ด้วยเด้อเออ อ๋อเจอกัน สิบเอ็ดครึ่งนะฮะ ลงทะเบียน สิบเอ็ดครึ่งหน้างานนะครับ ครับผมแล้วก็กินข้าวกันตอนเที่ยงครึ่ง แล้วก็จะเริ่มแข่งกันตอนบ่ายโมงเลย นะครับ กิจกรรมเสร็จประมาณห้าโมงโดยประมาณฮะก็ยังไงนะครับ ไปลงชื่อกันซะ ตอนนี้มียอดผู้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ก็เรารับแค่อีกไม่เท่าไหร่ฮะก็จะปิดการรับสมัครแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีครับ วันนี้ การถ่ายทอดสดของเรานะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะสถานที่ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ ออฟฟิศ World of Tank แล้วก็ขอบคุณคอมพิวเตอร์ Alienware ฮะ ขอบคุณ Wargaming ครับผม และขอบคุณทีมงาน World of Tank ทุกคนด้วยครับ โอเคครับเรามีคำถามเอ่อร่วมสนุกกันนิดหนึ่งฮะก็ใครตอบได้เดี๋ยวผมแจกเลยฮะเป็นเอ่อพวงกุญแจ World of Tanks Blitz นะฮะนี่ฮะอันนี้เขา เขาแถมมาให้ครับอันนี้แจกให้เลยนะครับก็ คำถามนะครับถามว่า ถ้าช้างไทยร้องแป้นแป้น <laughs> แล้วช้างฝรั่งจะร้องว่าอะไรนะครับ ตอบได้นะครับตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเวลาเอ่อสองจนถึงเวลา จบจนจบ stream นะครับก็ตอบมาได้ทางช่องของ YouTube เรานี่แหละครับนะฮะก็ ถามอีกรอบหนึ่งนะครับ ช้างไทยร้องแป้นๆแล้วช้างฝรั่งร้องว่าอะไร นะครับถ้าตอบได้เอาไปเลยนะครับพวงกุญแจ Blitz นี่ฮะ World of Tanks Blitz นะฮะก็อันนี้ผมไป ไปไปจิกมาจากงานเปิดตัว World of Tanks Blitz Android ฮะที่เซ็นทรัลพระรามเก้าวันที่สิบที่ผ่านมานะครับก็ โอ้โหเขาบอกว่านิกกี้สระเบเฮยมากอะ <laughs> ไม่อยากจะไม่อยากจะโม้ครับไม่อยากจะโม้ครับนะฮะก็ นี่ฮะมีคนติดตามเราอยู่วันนี้ สดด้วยนะครับ Y ก็คราวนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกากับอีก ยี่สิบหกนาทีฮะเลยเวลาอีกแค่สี่นาทีครับถ้าเกิด เอ่อเลยเวลา การแข่งขันไป สิบ นาทีนะครับจะตัดสำหรับจะตัดแพ้บายทันทีนะครับสำหรับทีมที่ไม่ได้เข้าสำหรับเข้าเกมไม่ทันนะครับ สวัสดีด้วยเดอะมอสฮะบอกว่าเฮ้อนะฮะเดอะมอสมางานไหมครับผมเดอะมอส ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเอ่อ เอ่อเพื่อนเพื่อนๆหรือว่า ท่านผู้ท่านผู้บัญชาการนะฮะที่จะเข้าร่วมงานในวันที่สิบสี่นะฮะ เตรียมถุงมือมาด้วยนะครับสำหรับคนที่จะเล่นเพนบอลนะครับ เตรียมถุงมือมาด้วย นะฮะ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับอีกครั้งหนึ่งครับประชาสัมพันธ์กิจกรรมนะครับวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เดือนธันวาคมนี้นะฮะก็จะมีกิจกรรม Girl Gang Tank Me ฮะ Girl Gang Tank Me นะครับที่ร้านลุงเน็ตนะฮะหน้ามหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็ในนั้นก็จะมีกิจกรรมมีพริตตี้ห้าคนนะครับฟอร์มทีมขึ้นมาเพื่อมาแข่งกับ เพื่อมาแข่งกับ ผู้เล่นนะฮะที่เข้ามาร่วมกันในวันนั้นก็ทุกคนนะฮะ ที่เข้าร่วมงานแล้วก็เข้าแข่งกับพริตตี้เรารับไปทันทีนะฮะเป็นพรีเมียมเจ็ดวันนะฮะเราไปฟรีๆเลยนะครับก็ สนใจเจอกันได้นะครับตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปครับที่ร้านนุ่งเน็ต ที่รัก นะครับตรงหน้ามหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองนะครับก็ เจอกันได้เลยนะฮะพริตตี้น่ารักมากเขาบอกทุกคนเลยนะครับ Girl Gang Tank Me นะครับผม โอเคคราวนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกากับยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนึงครับสำหรับทีม Shooter นะครับ อีกประมาณ สิบสาม นาทีโดยประมาณนะครับ ถ้ายังไม่จอยเข้าห้องนะครับ จะปรับแพ้บายทันทีนะครับผม เขาจะไปกินเปล่าเนี่ย เขาจะมากันเปล่าเนี่ย ยิ้มถามมาก็ เอ่อเมื่อสักครู่ผมถามไปแล้วครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เดี๋ยวรอดูเวลาแล้วกันนะฮะ ก็ เอาโกมาแจกด้วยครับ คิคิไก่มาดบอกว่าโกมาแจกด้วย มีครับ ไปที่ ไปที่งาน เอ่อ Walk Gaming Gathering Cafe ครับ แจกโกให้ครับ โอเค ก็เหลือเวลาอีกมาเลยครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าแข่งขันแล้วตอนนี้แต่ทีม Shooter ยังไม่จอยเข้าห้องเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรออีกสิบนาทีฮะ ถ้า Shooter ยังเข้ายังไม่เข้าการแข่งขันนะฮะ ก็จะแพ้ไปทันทีเลยนะครับ โอเค อืม ว้าว ก็เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ ผม สร้างงาน เอาละครับ ตอนนี้ครบเวลาได้เวลาการแข่งขันแล้วครับ ตอนนี้ทีม Shooter ยังไม่จอยเข้ามาห้องเลยนะครับ ก็เหลือเวลาอีกสิบนาทีครับ แล้วทีมที่ไม่ได้ไปแข่งล่ะ คือยังไงเอ่ย ต้องตามไปเอาที่งานด้วยเหรอ ผมกลัว พิตตี้เห็นผมแล้วจะร้องตาม อ่ะ เลยไม่อยากไป อ่า ขออนุญาตตอบด้วยกันนะครับผม หรา <laughs> นะฮะ ก็ ทีมที่ไม่ได้แข่งก็ไปอาแปดและโกด้วยนะครับ จัดไปครับ ยิ้มบอกว่าจะผมจะแคปหน้านี้ไปฟ้องเมียไกลมาศ <laughs> เอาละกันนะครับเคลียร์กันเลยนะครับเรื่องครอบครัวฮะสำหรับผมฮะผมเป็นคนรักครอบครัวฮะ ก็ รักแฟนคนเดียวครับผม นี่ประกาศออกออนไลน์กันไปเลยทีเดียว สักครู่นะครับมันมีอะไรจะเกิดขึ้นนิดนึง ไอเทมโค้ดพรีเมียมเจ็ดวัน ทุกทีมอ๋อได้ครับโอเค อ๋อได้ได้ เหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีครับผม ประกาศกิจกรรมกันอีกครั้งหนึงดีกว่านะครับ วันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคมนะครับ อีก สอง วันนะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ Wargaming Gathering Cafe นะครับ ไปลงชื่อซะนะครับใกล้จะปิดการรับสมัครเข้าร่วมการร่วมกิจกรรมเลยนะครับ ก็ เจอกันนะครับตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเลยนะครับ ก็ไปลงชื่อกันหน้างานนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวเราจะมี มีผ้าผูกแขนให้แบ่งเป็นสีเป็นทีมกันนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เข้าไปร่วมกิจกรรม เอ่อเป็นบอลนะฮะแล้วก็มียิงเป้าบินแล้วก็พายเรือนะครับก็ทีมไหนนะครับที่ทำคะแนนได้สูงสุดนะครับก็รับไปเลยทันทีนะฮะคนละนะครับคนละนะครับย้ำคนละ สามพัน โกนะฮะแล้วก็ในนั้นก็จะมีกิจกรรมดอด้วยนะครับก็แจก สามพัน โกนะฮะเก้ารางวัลแล้วก็จะมีเป็น เมาส์แพดนะฮะของลาเซอร์นะฮะอันนี้เอามาจากการแพ็คแจกให้ สามแผ่นสามผืนด้วยกัน นะฮะก็ มีบุฟเฟ่ด้วยกันนะครับ ทีมแล้วทีมตกรอบได้พรีเมียมเจ็ดพันใช่เปล่าครับใช่ครับ ก็นะครับทุกทีมนะฮะที่เข้าร่วมกิจกรรม I cafe League tournament ครั้งนี้นะครับก็จะได้รับนะครับพรีเมียมเจ็ดวันตามที่ประกาศข่าวไปแล้วกันโอเคนะฮะก็ คราวนี้เหลือเวลาอีกหกนาทีครับทีม Shooter เดี๋ยวผมตามกันแล้วกันนะฮะถ้ายังไม่จอยก็น่าจะปรับตกรอบเลยแล้วกัน นะครับ นี้ภาพไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ เอ ไอ แบนนวักบอกว่าต้องขอโทษด้วยนะครับวันนี้ เอ่อไม่มีทองติดไม้ติดมือกลับมาด้วยเหรอ เอ่อก็ เอ <laughs> ยุ่งถามไม่มีทองติดไม้ติดมือกลับมาด้วยแล้วก็ไปเอาที่งาน ดับเบิลยู จี จี ครับคนละแปดร้อยกูแจกให้ทุกคนเลยนะครับ เอ่อเหลือเวลาอีกแค่ห้านาทีเองนะครับก็ Shooter น่าจะ เดี๋ยวรอกันก่อนดีฮะครบเวลาก่อนก่อนแล้วกันนะครับใช่ อ่าเผื่อเข้ามาเนาะโอเคก็ กิจกรรมในวันนี้นะฮะมีผู้สนับสนุนการของด้วยครับไม่ว่าจะเป็น Wargaming แล้วก็นี่ฮะคอมพิวเตอร์เอเลนเวร์ แก้วน้ำใสๆครับ เอ่อบ้านไกลนะก็ให้เพื่อนนะครับพาเพื่อนมาแทนแล้วกันนะบอกว่ามาแทนยิ้มนะครับบ้านไกลนะ โอเค นะครับ ชื่อก่อนแล้วกันนะครับ เออ เหลือเวลาอีกสี่นาทีสุดท้ายแล้วนะฮะ ช่วงนี้อากาศเย็นนะฮะ ดูแลสุขภาพคุณด้วยแล้วกันนะครับก็ใกล้จะปีใหม่กันแล้วนะครับก็ เตรียมหยุดยาวกัน สี่ห้า วันไปเที่ยวไหนกันบ้างครับก็บอกผมด้วยแล้วกันนะฮะตอนนี้ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนเหมือนกันไม่มีตังค์ฮะ <laughs> ใครมีตังค์ฮะส่งมาให้ด้วยแล้วกันคำถามของเรานะครับ ช้างไทยออกเสียงแป้นๆนะฮะแล้วช้างฝรั่งนะฮะจะร้องยังไงนะครับ อันนี้ไม่ยากครับอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะฮะ ครับผม ฮะก็ต้องรอให้ครบเวลาแล้วกันนะครับถึงถึงไม่มาก็รอต้องรอให้ครบเวลานะฮะก็ เหลือเวลาอีกสามนาทีครับนี่ถ้าเกมถ้า shooter ไม่มาก็แน่นอนฮะชนะบายทันทีสำหรับทีมโพไซดอน เอ้ย สอง ทุ่ม สี่สิบ ครับ นะฮะก็ บวกไปอีกสิบนาทีนะครับจาก การเริ่มการแข่งขันนะฮะรวมสิบนาทีนะฮะถ้าเกิดไม่มาก็เดี๋ยวปรับแพ้ฟาวแล้วเอ้ยแพ้บายไปเลยนะครับแล้วก็โพไซดอนก็ได้อีกหนึ่งคะแนนล้ำค่าเป็นล้ำค่าหนึ่งคะแนนนี้ก็ทำให้โพไซดอนมีคะแนนเป็นที่หนึ่ง ของ การแข่งขัน I cafe League tournament รอบคัดเลือกแน่นอนนะฮะก็เจอกันอีกทีนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็เราจะเริ่มการแข่งขันวันที่ยี่สิบเอ็ดกันตอนอ่า สิบสามนาฬิกานะครับผมก็น่าจะเสร็จงานประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับก็ วันนั้นก็จะใช้แมปนี้นะครับในการแข่งขันจะเป็นการแข่งขันแบบออฟไลน์แล้วก็เจอกับทีมงาน World of Tanks ทุกคนด้วยนะครับก็ยังไง เตรียมตัวให้แล้วกันนะครับสำหรับทีมโพไซดอนแล้วเจอกันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมที่ร้าน G Speed รามนะฮะซอยยี่สิบสี่แยกสิบสี่นะครับผม เจอกันได้เลยนะครับเตรียมตัวแล้วกันนะฮะก็เออเอาของมาฝากด้วยกันนะครับสำหรับทีมโพไซดอนนะ เข้าใจไหม นะฮะ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีฮะครบสี่สิบเมื่อไหร่ก็แล้วครับชนะบายนะฮะ อย่าลืมนะครับวันที่สิบสี่นี้นะกันนะครับตอนนี้ ทางทีมงานเว็บไทยของเราก็กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอย่างขมักเขม้น เลยทีเดียวนะฮะก็คืนนี้ยาวฮะ เที่ยงคืนแน่ๆครับก็ คนไหนอยู่แถวๆเนี่ยครับแถวๆออฟฟิศเราก็ ก็อยู่ใกล้ๆออฟฟิศเรานั่นแหละครับครับผม ต่อไปฮะเออช้างตกลงช้างร้องช้างฝรั่งร้องเนี่ย พอพบพิตตี้ฮะมาเลยครับมาเลย ก็ เอ็นนะ เราโอเคนะครับบอกว่าเราพบตี้ครับเซตมาที่ช่อง channel ของ World of Tanks ที เอช ของเรานะฮะ เออก็มาเลยวันที่สิบสี่ใครมาช้านะฮะก็ เดินเข้าสนามกันเดินเข้าแข่งขันกันเมื่อวานรับส่งเลยนะ เออจากปากซอย กองทหารราบรักษาองค์ มีรถรับส่งด้วย ก็เจอกัน นะครับ โอเคครับจบเกมครับไม่จบเกมก็ขออภัยนะครับหมดเวลา ทีมชูเตอร์ก็ เป็นการชนะบายของทีมโพชดอนนะฮะก็เรียบร้อยฮะโอเคขอบคุณสำหรับโพชดอนที่เข้ามารอชูเตอร์แล้วกันนะฮะโอเค อมโอ้ ไม่ใช่ครับ ก็ชนะของทีมโพชดอนชนะบายไปนะฮะโอเคเฉลยเลยกันนะฮะ ช้างไทยนะครับร้อง เป็นๆนะฮะช้างฝรั่งจะออก จะร้องว่า คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด เนี่ย เออช้างไทยร้องเป็นๆนะฮะช้างฝรั่งร้องว่าคีย์บอร์ดนะฮะ งงไหมครับ งงไหมครับงงใช่ไหมครับ ก็ แป้นแป้นเหลือแป้นแป้นนะฮะแป้นพิมพ์เนี่ยครับแป้นพิมพ์แป้นพิมพ์ภาษาไทยครับแล้วก็ฝรั่งแป้นพิมพ์ก็คีย์บอร์ดใช่ไหมครับนั่นนะครับช้างไทยร้องว่าแป้นแป้นนะฮะแล้วฝรั่งก็ร้องว่าคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด โอเคครับขอบคุณสำหรับโค้ชเรานะครับก็โอเค พรุ่งนี้นะครับกิจกรรม World of Tanks League I cafe League tournament นะฮะก็เป็นการเจอกันระหว่างทีม Leo Messi เจอกับทีมกอนนะฮะก็ทั้งสองทีมนี้มีคะแนนเท่ากันอยู่นะครับก็เจอกันเลยนะครับห้องเปิดตั้งแต่สองทุ่มนะครับก็วันนี้ ผมเดียวเวอร์แพงนะฮะพูดผิดประการใดหรือว่าล่วงเกินประการใดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้สองทุ่มสวัสดีและขอบคุณครับ